เสนอป้ายราคาน้ำมันแบบ 7 segment สามารถ สั่งงานด้วยเสียงผ่านบลูทูธ และตั้งค่าแบบ manual ได้ครับผม เบื้องต้นนะครับ เราจะ ใช้คำสั่งคำว่าป้ายเข้าไปนะครับ เพื่อให้แต่ละป้ายแสดง address ของตัวเองขึ้นมานะครับ เพื่อเราจะได้ตั้งชื่อได้ถูกนะครับ ป้าย เมื่อได้รับคำสั่งนะครับ ก็จะแสดง address 01 ถึง 05 นะครับ แล้วก็ จะเลือกว่าป้ายไหนเป็นชื่ออะไรนะครับผมจะตั้ง ป้ายที่ 01 ชื่อดีเซลนะครับ 01 ชื่อดีเซล address ที่ 01 นะครับ ก็จะ เซตชื่อตัวเองเป็นดีเซลนะครับ จะกระพริบศูนย์ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ผมจะตั้งชื่อ address 02 ถึง 05 ทั้งหมดเลยนะครับ 02 ชื่อเบนซิน ป้ายที่ 2 ก็จะกระพริบรับทราบนะครับ 03 ชื่อแก๊สโซฮอล์04 ชื่อไร้สาร 05 ชื่อพรีเมียม จากนั้นนะครับ เมื่อเรากำหนดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถสั่งด้วยเสียง ได้เลยนะครับ ดีเซล 40.52 ตู้ที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น 40.52 เลยนะครับ ตั้ง เรียกชื่อแล้วตามด้วยราคาได้เลยนะครับ เบนซิน 45.65 แก๊สโซฮอล์ 50.89 ไร้สาร 60.42 พรีเมียม 38.65 นะครับ เมื่อตั้งชื่อ และราคาครบทุกช่องแล้วนะครับ เราก็จะไปดูที่คำสั่งต่อไปนะครับ เราสามารถสั่งปิดป้ายด้วยเสียงได้ครับผม โดยไม่ต้องไปยกเบรกเกอร์ครับ ปิด ตัวป้ายทั้งหมดก็จะดับลงนะครับ ลูกค้าสามารถใช้คำสั่งเปิด เพื่อให้ป้ายทำงานต่อได้เลยนะครับ เปิด ตัวป้ายก็จะแสดงเลข ล่าสุดที่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ จากนั้น เราก็จะมา กรณีลูกค้าต้องการ ล้างระบบใหม่ ก็ใช้คำสั่งล้างได้เลยครับ จะล้างทั้ง ราคาและชื่อป้ายทั้งหมดนะครับ ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือรีเซ็ตตั้งค่าใหม่นะครับ ล้าง ตัวป้ายก็จะ ขึ้นศูนย์แล้วก็เป็นขีดๆหมดเลยนะครับจะสอนวิธีการ ตั้งราคา ด้วยปุ่มกดนะครับผม เบื้องต้นลูกค้าก็กดที่ปุ่มเซตนะครับผมค้างไว้ประมาณ3วินาทีครับ หนึ่งครั้งครับจากนั้นก็ กด3วินาทีครับ อีกหนึ่งครั้ง จนตัวป้ายดับหมดนะครับขึ้นแค่หลักหน่วยป้ายแรกนะครับจากนั้น ลูกค้าก็สามารถ กดปุ่มเซตครับผมก็คือเพิ่มตัวเลขขึ้นหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดนะครับก็จะเป็น3 4ไล่ไปเรื่อยครับเมื่อได้เลขที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม next ครับผม เพื่อบันทึกและตั้งค่าหลักถัดไปครับ กดเซตเพื่อเพิ่มตัวเลขกด next เพื่อเซฟและไปหลักถัดไปนะครับ แล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆจนครบทุกหลักนะครับ ตรงก็ลูกค้าสามารถใช้รีโมทได้เช่นกันนะครับผม A B C ครับตัว A นี่ก็เป็นเซตครับผม ลูกค้าสามารถ กดตัว A ค้างไว้3วิแล้วก็ปล่อยแล้วก็กด A ค้างไว้3วิแล้วก็ปล่อยก็จะเข้าโหมดการตั้งค่าเหมือนกันครับ จากนั้นก็ กด A เพื่อ เพิ่มค่าครับแล้วก็กด B B คือปุ่ม next นะครับบันทึกและไปหลักถัดไปนะครับ การตั้งค่าด้วยมือก็ต้องตั้งค่าให้ครบทุกหลักนะครับ เมื่อถึงหลักสุดท้าย แล้วพอเรากด ปุ่ม B นะครับหรือ next หน้าจอทุกป้ายก็จะดับและติดขึ้นมาหนึ่งครั้งก็คือ เรียบร้อยครับผม เสร็จสิ้นการตั้งค่าด้วยมือครับผม